ดวงอาทิตย์สาดส่องกระทบกองทัพดำทะมึน สะท้อนทั้งผืนหญ้า หมวกเหล็กกล้า และเกราะอ่อนอันแข็งแกร่ง เสียงกีบเท้าม้านับหมื่นกระทบราวกับเสียงสายฟ้ากัมปนาท ดาบหอกและทวนโค้งเหมือนจันเสี้ยวตวัดอย่างว่องไว ลูกศรจากหลังม้าพุ่งไปมาผ่านอากาศแล้วเข้าเป้าอย่างแม่นยำ นักรบและม้าศึกบดขยี้ศัตรูอย่างรวดเร็วไร้ปราณี มองโกคือชื่อคนในศตวรรษที่ 13 ได้ยินแล้วพากันขนหัวลุก ชื่อที่สามารถควบคุมแผ่นดินครึ่งโลกให้สยบอยู่แทบเท้า ชื่อของอาณาจักรและกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดในยุคสมัยนั้น คลิปนี้ครับจะพาไปรับชม มองโก มัจจุราชแห่งทุ่งหญ้าเอเชีย ถ้ามีการเอ่ยชื่อบุคคล หรือสถานที่ที่ผิดพลาดไป ทางกระผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ มองโกเป็นชื่อของกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในแถบทุ่งหญ้าทางเหนือของจีนและทางใต้ของไซบีเรีย ซึ่งคนมองโกที่ว่านี้มีสายเลือดที่ผสมระหว่างยุโรปและเอเชีย ซึ่งในช่วงศตวรรษที่ 11 มองโกเป็นเพียงเผ่าเล็กๆจืดๆที่โดดเด่นแค่การเลี้ยงสัตว์กับขี่ม้า แต่ประชากรยังน้อย อาณาจักรก็ไม่มี อีกทั้งในบริเวณที่ตัวเองอยู่ยังมีเผ่าอื่นๆอีกหลายเผ่าแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่กัน มองโกเริ่มมีความกล้าขึ้นมาในสมัยของผู้นำที่ชื่อว่ากาบุลคาน โดยเริ่มมีการไปสู้รบกับเผ่าอื่น เพื่อแย่งชิงพื้นที่เลี้ยงสัตว์ แต่สุดท้ายกาบุลคานก็โดนเผ่าตาต้าจับไปส่งจีนแล้วโดนประหาร และผู้นำคนต่อมาก็คือเยซูไก ซึ่งได้รวบรวมกลุ่มคนเร่ร่อนให้อยู่ภายใต้มองโกทำให้มองโกเริ่มมีประชากรมากขึ้น และเมื่อถึงวัยแตกหนุ่ม เยซูไกก็ได้ออกตามล่าหาภรรยา แล้วได้มาถูกใจฮูหลันที่เป็นภรรยาของผู้นำเผ่าเบียฉี เยซูไกก็ได้ทำการฉุดแย่งฮูหลันมาเป็นของตัวเอง หัวหน้าเผ่าเบียฉีอุทานอย่างเจ็บแค้นว่าเองนั้นกล้ามาก เลยได้ไปขอความช่วยเหลือจากเผ่าตาตาแล้วเข้าถล่มมองโก แต่การถล่มมองโกนั้นไม่ใช่เรื่องกล้วยเหมือนในอดีต เพราะตอนนี้เผ่ามองโกเริ่มใหญ่ขึ้น ซึ่งสุดท้ายเยซูไกก็ถล่มเผ่าเบี้ยฉีและตาต้าคืน แล้วจับผู้นำเผ่ามาประหารจนเกลี้ยง ซึ่งคราวนี้แหละครับ มองโกจึงเริ่มกลายเป็นมหาอำนาจของดินแดนแถบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ และต่อมาเยซูไกกับฮูหลันก็ได้มีลูกชายด้วยกัน แล้วตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าไตโมจิน แต่แล้วเยซูไกก็โดนลอบฆ่าโดยเผ่าตาต้าที่กลับมาแก้แค้น แล้วเมื่อเยซูไกตายก็เกิดการแย่งชิงอำนาจกันขึ้นมาในเผ่ามองโก ซึ่งในที่สุดตระกูลไฮซูอูก็ยึดอำนาจได้ทั้งหมด เสร็จแล้วก็ถีบครอบครัวของเยสุไกออกจากเผ่า ครอบครัวของเยสุไกที่ถูกถีบออกมาต่างใช้ชีวิตอย่างยากลำบากพอสมควรครับ โดยมีเตโมจินเป็นเสาหลักของครอบครัว คอยดูแลแม่และน้องๆ และเวลาผ่านไปเตโมจินก็เติบโตขึ้น ตระกูลไฮซูอูรู้ข่าวก็กลัวว่าเตโมจินจะกลับมาแก้แค้น จึงส่งคนออกตามล่าทำให้ครอบครัวของเตโมจินนั้นยิ่งใช้ชีวิตลำบากมากยิ่งขึ้น เพราะต้องคอยหลบๆซ่อนๆ ซึ่งจากการโดนตามล่าตลอดเวลา เตโมจินจึงตัดสินใจรวบรวมกลุ่มคนเร่ร่อน หรือนักโทษที่โดนเผ่าอื่นจับไป มาสร้างเผ่ามองโกของตนเองขึ้นมา จนเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น และเมื่อถึงวัยแตกหนุ่ม เตโมจินก็ได้แต่งงานกับบอเต แต่แล้วก็เหมือนเป็นกรรมที่เยสุไกทำไว้ แล้วดันมาตกที่ลูกของตัวเองแทน นั่นคือเผ่าเบี้ยฉีได้กลับมาแก้แค้นโดยฉุดบอเตไปจากเตโมจิน เตโมจินนั้นโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง จึงนำกองทัพไปถล่มเผ่าเบี้ยฉี แต่สุดท้ายกลับโดนเผ่าเบี้ยฉีถล่มกลับมาซะเอง แต่เตโมจินก็ไม่ยอมครับ ได้ไปขอความช่วยเหลือจากเผ่าเคเรอิตและเผ่าจารา ซึ่งหัวหน้าเผ่าทั้งสองนั้นสนิทสนมกับเตโมจิน และทั้งสามก็จับมือพากันไปถล่มเผ่าเบี้ยฉีจนเละตุ้มเปะ และเตโมจินก็ชิงตัวบอเตกลับคืนมาได้ในที่สุด แต่ทว่าบอเตนั้นไม่ได้กลับมาเพียงคนเดียวครับ แต่ดันมีลูกที่อยู่ในท้องกลับมาด้วย และต่อมาก็ได้คลอดออกมาเป็นเด็กชายที่ชื่อว่าโจชิ ทั้งเตโมจินรวมถึงคนอื่นๆ ในเผ่าต่างก็ฉงนสงสัยไปตามๆกันครับว่า โจชินั้นเป็นลูกชายของเตโมจิน หรือลูกของหัวหน้าเผ่าเบี้ยฉี แต่ถึงจะคิดอย่างนั้น เตโมจินก็ยืดอกรับด้วยความภาคภูมิใจ โจชิคือลูกชายคนแรกของข้า จากการชนะเผ่าเบี้ยฉีทำให้ชื่อเสียงของเตโมจินเริ่มโด่งดัง กลุ่มคนเร่ร่อนหรือเผ่าต่างๆ เริ่มพากันมาสวามิภักดิ์ แต่แล้วหัวหน้าเผ่าจาราที่ชื่อว่าจาบูฮากก็อิจฉาตาร้อน ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนช่วยถล่มเผ่าเบี้ยฉี ซึ่งควรได้รับเครดิตมากกว่านี้ แล้วทั้งคู่ก็เริ่มแตกหักกัน จนต้องสู้รบกันเองในที่สุด ซึ่งเตโมจินนั้นก็แพ้ให้กับจาบูฮา จนต้องหนีไปอยู่กับหัวหน้าเผ่าเคเรอิต ซึ่งจาบูฮานั้นเมื่อเห็นเตโมจินหนีไปก็หัวร้อนเต็มที่ จึงเอาเชลยของมองโกที่จับมาได้โยนลงหม้อแล้วต้มทั้งเป็นกว่า 70 คน ความเถื่อนของจาบูฮาดันทำให้ทหารเผ่าจาราเริ่มกลัวผู้นำของตัวเอง เลยพากันหนีไปตามหาเตโมจินทำให้ฐานอำนาจของเตโมจินเริ่มกลับมาอีกครั้ง จนในที่สุดในดินแดนทุ่งหญ้าแห่งนี้ก็เหลือเพียงแค่ขั้วอำนาจสองขั้วที่หลงเหลืออยู่ นั่นก็คือขั้วอำนาจของเตโมจินกับหัวหน้าเผ่าเครีดและขั้วอำนาจของจาบูฮา และทั้งสองขั้วอำนาจก็ทำการสู้รบเพื่อชิงความเป็นใหญ่เพียงหนึ่งเดียว และแล้วจาบูฮาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้หนีหัวซุกหัวซุนไปในที่สุดทำให้ขั้วอำนาจในดินแดนนี้อยู่ที่เผ่ามองโกและเผ่าเครีดแต่ภายหลังจาบูฮาก็ได้กลับมาเสี้ยมให้ทั้งสองเผ่านั้นตีกัน ซึ่งทำให้เผ่ามองโกถูกเผ่าเคเรอิตถล่มจนราบคาบทำให้เตโมจินต้องหนีหัวซุกหัวซุน แม้จะแทบไม่เหลืออะไรแล้ว แต่เตโมจินก็ไม่ยอมถอดใจครับทำการรวบรวมมองโกที่แตกกระจัดกระจายไป สร้างกองกำลังขึ้นมาใหม่ แล้วทำการแก้แค้นถล่มเผ่าเคเรอิตจนราบคาบเช่นเดียวกัน จากนั้นเตโมจินก็ตีรวบรวมเผ่าอื่นๆที่เหลืออยู่ให้มารวมภายใต้มองโกได้สำเร็จ แล้วคิดว่าควรจะสร้างอาณาจักรขึ้นมาเป็นของตัวเองสักทีเพื่อความเป็นระเบียบมากกว่านี้ ว่าแล้วเตโมจินก็ยกเลิกกฎเผ่าต่างๆทั้งหมด แล้วทำการตรากฎหมายขึ้นมาเพียงหนึ่งเดียว แล้วบอกว่าต่อไปนี้ทุกชนเผ่าต้องใช้ชีวิตภายใต้กฎหมายที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้เท่านั้น และเตโมจินก็ทำการสร้างอาณาจักรมองโกขึ้นมา พร้อมสถาปนาตัวเองเป็นผู้นำที่ชื่อว่าเจงกิสข่าน หลังจากที่สร้างอาณาจักรมองโกขึ้นมาได้แล้ว เตโมจินที่ในตอนนี้เป็นเจงกิสข่านก็ได้ตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก นั่นก็คือการขยายอาณาเขตของตัวเองออกไปให้ใหญ่ยิ่งกว่าเดิม และเป้าหมายที่ว่านั้นก็คือจีน ดินแดนที่อยู่ทางตอนใต้ของอาณาจักรมองโกนั่นเองครับ ว่าแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เจงกิสข่านก็ได้ส่งกองทัพมองโกเข้าถล่มจีนทางตอนเหนือ และด้วยความต่างชั้นของกองทัพทำให้มองโกสามารถยึดจีนทางตอนเหนือได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าทัพมองโกนั้นเริ่มเข้าสู่ช่วงพีคทหารมองโกมีการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้มีระเบียบวินัยสูงมาก อีกทั้งอย่างที่เคยเล่าไปแล้วครับว่ามองโกนั้นเก่งเรื่องเลี้ยงสัตว์และขี่ม้าทำให้การรบหลักของมองโกคือทหารม้าที่มีการจู่โจมแบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีเทคโนโลยีในการสร้างอาวุธและเกราะที่ล้ำหน้า ผนวกกับประสบการณ์การรบที่โชกโชน โดยเฉพาะการยิงธนูบนหลังม้า ที่เป็นความสามารถพิเศษอันล้ำเลิศที่มองโกใช้พิชิตดินแดนอื่นๆมานักต่อนัก ซึ่งธนูของมองโกนั้นมีคันศรที่ขนาดใหญ่กว่าปกติ วิสัยการยิงมากกว่า 600 ฟุต แถมเป็นธนูเจาะเกราะ และสิ่งที่โดดเด่นมากยิ่งกว่าอาวุธนั้นก็คือ มันสมองในการรบของกองทัพมองโกที่เชี่ยวชาญและชอบสรรหากลยุทธ์ใหม่ๆมาบดขยี้ศัตรู ไม่ว่าจะเป็นหากมองโกจะเข้ายึดเมืองใด จะมีการประกาศ หากยอมแพ้พวกเรามองโกจะไว้ชีวิตชาวเมืองทั้งหมด แต่หากลุกขึ้นสู้ มองโกจะฆ่าพวกที่อยู่ในกำแพงเมืองทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงและเด็กและคนแก่ ซึ่งเป็นการข่มขวัญและเล่นกับจิตวิทยา จนทำให้เมืองเมืองนั้นยอมแพ้ไปเอง และแน่นอนว่าถึงแม้จะยอมแพ้ แต่มองโกก็ทำการปล้น และฆ่าคนในเมืองอย่างโหดเหี้ยมไร้ปราณี โดยจีนในขณะนั้นถูกปกครองโดยราชวงศ์ซ่ง ซึ่งศูนย์กลางอำนาจจะอยู่ทางตอนใต้ซะมากกว่า ฮ่องเต้ได้ยินข่าว มองโกก็เริ่มขนหัวลุกและเตรียมกองกำลังไว้เต็มที่ แต่ก่อนที่ทัพมองโกจะบุกเข้าไปในจีนตอนใต้ ก็เกิดโรคระบาดขึ้นมาในกองทัพซะก่อนทำให้เจงกิสข่านต้องเรียกกองทัพกลับมาปักหลักใหม่ เพราะกลัวว่าหากรบต่อไปต้องแพ้แน่นอนทำให้มองโกยังไม่สามารถยึดจีนได้ทั้งหมด หลังจากการรบในจีน เจงกิสข่านก็หันกลับมาสนใจสร้างอาณาจักรของตัวเองให้เจริญทันสมัย โดยมีการสร้างเมืองหลวงคือคาราโคลัม ถึงแม้มองโกจะเป็นนักรบที่โหดเหี้ยม แต่เจงกิสข่านคิดว่าเรื่องของวัฒนธรรม และวิทยาการมองโกยังอ่อนหัดนัก จึงมีการนำความรู้ ประเพณี วิทยาการ ปรัชญา และศาสนาจากดินแดนอื่น เข้ามาผสมแล้วยำรวมกัน สร้างวัฒนธรรมแบบผสมผสานขึ้นมา และหลังจากพิชิตจีนตอนเหนือยิ่งทำให้มองโกเริ่มมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น ถึงกับมีการขนานนามเลยล่ะครับว่าคาราโครัมของอาณาจักรมองโกเป็นเมืองที่เจริญที่สุดในโลก เมื่อมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น เจงกิสข่านก็เริ่มเบื่อที่จะขยายอาณาจักรด้วยการรบ จึงเปลี่ยนไปขยายด้วยการค้าแทน โดยเล็งไปที่จักรวรรดิคอเรสที่อยู่ในเอเชียกลาง ซึ่งถือว่าเป็นจักรวรรดิมุสลิมที่ทรงอำนาจที่สุดในสมัยนั้น ตัวของเจงกิสข่านได้ส่งทูตมองโก 500 คนไปหาผู้นำคอเรส นั่นก็คือสุลต่านโมฮัมหมัดชา แต่พอเดินทางไปถึงเมืองโอตรา เจ้าเมืองเห็นสมบัติที่ทูตมองโกขนมาเลยเกิดความโลภจึงทำการฆ่าทูตมองโกทั้ง 500 คน แล้วฮุบสมบัติไว้จนเกลี้ยง เมื่อเจงกิสข่านรู้เข้าก็โกรธจนหน้าแดง แต่ยังคงใจเย็นแล้วส่งทูตไปเจรจากับสุลต่านอีกครั้ง ว่าจะเอายังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เจงกิสข่านได้กลับมานั่นก็คือหัวของทูตที่ส่งไป ซึ่งทำให้เจงกิสข่านนั้นระเบิดออกมา แล้วทำการประกาศสงครามกับคอเรส แล้วส่งกองทัพกว่า 200,000 คน เคลื่อนตัดผ่านเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งทัพม้าของมองโกนั้นเดินทางได้รวดเร็วมาก โดยใช้เวลาไม่ถึงปีก็เดินทางถึงชายแดนของคอเรส และอย่างที่คิดครับ ทัพมองโกได้บดขยี้ทัพของคอเรสอย่างไร้ปราณี โมฮัมหมัดชาก็เริ่มกลัวขึ้นมาในทันที จึงทิ้งอาณาจักรแล้วหนีหัวซุกหัวซุนไปในที่สุด ซึ่งยังไม่จบแค่นั้นครับ เจงกิสข่านได้สั่งทัพมองโกว่า อย่าปล่อยให้คนที่ลองดีมันลอยนวล ถึงมันจะหนีไปสุดขอบโลกก็ตามล่ามันมาให้ได้ ทัพมองโกจึงทำการตามล่าโมฮัมหมัดชาอย่างเอาเป็นเอาตาย และระหว่างที่ตามล่าก็ทำการถล่มเมืองที่อยู่ตามทางจนเกลี้ยง ซึ่งการรบในครั้งนี้ มองโกได้นำเอาเครื่องยิงหินและดินปืนที่ได้จากจีนมาใช้ในการรบด้วยทำให้สามารถถล่มกำแพงเมืองต่างๆได้อย่างง่ายดาย และชะตากรรมของเมืองที่ถูกถล่มก็ไม่ต่างกันมากนัก ทั้งตึกรามบ้านช่อง ห้องสมุด มัสยิดถูกเผาจนเกลี้ยง คนมุสลิมก็ถูกจับมาฆ่าและทรมานแบบโหดเหี้ยม เพื่อล้างแค้นให้กับทูตของมองโกที่ถูกฆ่า ตัวของเจ้าเมืองโอตราก็ถูกจับไปให้เจงกิสข่าน แล้วโดนเจงกิสข่านเอาแท่งเงินมาหลอมเป็นน้ำแล้วกรอกใส่เบ้าตาทั้งเป็น ส่วนโมฮัมหมัดชาที่ถูกตามล่าสุดขอบฟ้าก็หนีตายไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายเป็นคนตกอับและตายอยู่กลางทะเลทรายอย่างทรมาน การตามล่าโมฮัมหมัดชาของกองทัพมองโกนั้นเหมือนเป็นการขยายดินแดนของมองโกไปในตัว และในตอนนี้อาณาจักรมองโกก็ได้ทั้งจีนตอนเหนือ เอเชียกลาง และรัสเซียบางส่วนไปเรียบร้อย เรียกได้ว่าจากอาณาจักรได้กลายเป็นจักรวรรดิที่แทบครอบคลุมได้ครึ่งโลกเลยล่ะครับ หลังจากบุกแถบเอเชียกลางตามล่าโมฮัมหมัดชาได้ประมาณ 5 ปี เจงกิสข่านก็เริ่มป่วยและตายลง ซึ่งถือเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของมองโก อีกทั้งยังมีการสั่นสะเทือนไปทั่วจักรวรรดิ เพราะหลังจากการไปของเจงกิสข่าน รุ่นลูกๆก็มีการโต้แย้งกันเรื่อง ใครจะเป็นข่านคนต่อไป โต้แย้งกันไปมา ในที่สุดก็จบลงได้สวยครับ โดยผู้ที่ได้เป็นข่านคนต่อไปนั้นก็คือโอไกโด ซึ่งเป็นลูกชายคนที่ 3 ของเจงกิสข่าน โอไกโดข่านเมื่อขึ้นมาปกครองแล้ว จึงมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สุดๆ นั่นก็คือการขยายจักรวรรดิให้กว้างใหญ่กว่าสมัยพ่อของตัวเอง และเป้าหมายของโอไกโดข่านนั้นก็คือรัสเซียและยุโรปนั่นเองครับ และแล้วมหากาพย์การล่าดินแดนของมองโกก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ทัพม้ามองโกเคลื่อนกำลังเข้ากระหน่ำทางตอนใต้ของรัสเซียอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นไปตามสเต็ปครับ ไม่มีเมืองใดต้านทานมองโกไว้ได้เลย ผืนดินทุกผืนที่มองโกเหยียบย่ำล้วนกลายเป็นเถ้าธุลีและศพเกลื่อนกลาดตามรายทาง เมืองที่เคยรุ่งเรือง ปราสาทที่เคยตั้งตระหง่านก็ต่างถูกทำลายย่อยยับไม่เหลือชิ้นดี เมืองเคียฟเป็นศูนย์กลางของรัสเซียก็พังพินาศอย่างรวดเร็วและง่ายดาย และหลังจากนั้นทัพมัจจุราชก็ย่ำเท้าเข้าสู่ยุโรปอย่างเต็มรูปแบบ คนยุโรปที่แทบไม่รู้จักมองโกมาก่อน ต่างได้รับข่าวลือว่ามองโกคือผีจากนรกที่ดุร้ายป่าเถื่อน และมันก็เป็นไปตามข่าวลือจริงๆ ทัพมองโกเข้าทำลายเมืองทุกเมืองฆ่าคนทุกคนที่ขวางหน้า คนยุโรปต่างไม่เคยพบเจอกองทัพที่แข็งแกร่งโหดเหี้ยม มีอาวุธที่แปลกประหลาดมากอย่างธนูเจาะเกราะหรือปืนใหญ่ แต่ถึงแม้จะเกิดโรคระบาดขึ้นมาอีกครั้งในกองทัพมองโก เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในสมัยของเจงกิสข่านบุกจีน แต่การบุกยุโรปครั้งนี้เหล่าแม่ทัพก็เกิดไอเดียแบบฮาริโหดขึ้นมา นั่นก็คือการนำเอาโรคระบาดนั้นมาใช้ประโยชน์ ซึ่งว่าแล้วก็เอาศพคนที่ตายด้วยโรคระบาดใส่เครื่องยิงหิน แล้วยิงเข้าไปในเมืองที่ล้อมไว้ ซึ่งได้กลายเป็นอาวุธชีวภาพไปในที่สุด แล้วยุโรปตะวันออกก็สยบอยู่แทบเท้าของมองโก ทัพมองโกจึงเตรียมบุกเข้าสู่ยุโรปตะวันตก แต่ทว่าก็เกิดเหตุการณ์ที่ทัพมองโกต้องถอนตัวออกจากยุโรปซะก่อน นั่นก็คือการตายอย่างกระทันหันของโอไกโดข่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนยุโรปที่เหลือ รอดตายจากเงื้อมมือกองทัพมัจจุราชไปได้ในที่สุดครับ หลังการตายของโอไกโดข่าน ก็มีการแย่งอำนาจในรุ่นหลานของเจงกิสข่าน ถึงขั้นมีการนองเลือดเลยล่ะครับ ซึ่งก็สูญเสียและสั่นคลอนจักรวรรดิพอสมควร แต่ในที่สุดหลานคนหนึ่งของเจงกิสข่านก็เป็นฝ่ายได้บัลลังก์ไปครอง และสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นมองเคข่าน มองเคข่านนั้นมีนโยบายเหมือนข่านคนก่อนเลยล่ะครับ นั่นคือขยายจักรวรรดิ แต่ตอนนี้มองเคข่านนั้นไม่ได้สนใจยุโรปแล้วครับ แต่กลับสนใจดินแดนแถบตะวันออกกลางและจีน มองเคข่านจึงส่งกองทัพออกไปสองสาย นั่นก็คือสายตะวันออกกลางที่นำโดยฮูเลกู และสายจีนที่นำโดยกุบไล ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นน้องของมองเคข่าน สายตะวันออกกลางนั้นฮูเลกูนำทัพเข้าถล่มและยึดดินแดนแถบนั้นได้จนเกลี้ยง ซึ่งถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่ตรงกันข้ามกับสายจีนที่นำโดยกุบไลที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า กุบไลซึ่งไร้ประสบการณ์ทั้งยังเชื่องช้าอุ้ยอ้าย ชอบอยู่ในงานเลี้ยงมากกว่าที่จะอยู่ในสนามรบ ดังนั้นงานบุกยึดจีนจึงแทบไม่เดินหน้า มองเคข่านจึงเรียกตัวกุบไลกลับมาด่าแบบไม่ไว้หน้า ซึ่งกุบไลก็ยอมรับผิดโดยไม่แก้ตัวและขอโทษโพยพายอย่างจริงใจ จนมองเคข่านใจอ่อนและให้อภัยไม่ลงโทษ ซึ่งเมื่อชายน้องแล้วไม่ได้เรื่อง มองเคข่านจึงนำทัพบุกจีนด้วยตัวเอง แต่แล้วระหว่างทางที่บุกจีน มองเคข่านก็เกิดป่วยหนัก แล้วเกิดตายกระทันหัน บัลลังก์มองโกที่เพิ่งจะมั่นคงก็เกิดรอยร้าวขึ้นอีกครั้ง มีการนองเลือดแย่งชิงอำนาจกันเหมือนเดิม แต่แล้วในที่สุดกุ๊บไลที่เป็นน้องไม่ได้เรื่องของมองเคข่านก็เป็นผู้ชนะในเกมชิงบัลลังก์นี้ และสถาปนาตัวเองเป็นกุ๊บไลข่าน เมื่อกุ๊บไลข่านขึ้นครองบัลลังก์ก็ได้ตัดสินใจทำงานที่ตัวเองเคยทำล้มเหลวในอดีตอีกครั้ง นั่นคือการบุกจีนนั่นเองครับ และในเวลา 2 ปี ทัพมองโกของกุ๊บไลข่านก็สามารถโค่นราชวงศ์ซ่งของจีนลงได้ในที่สุด ซึ่งเมื่อยึดจีนได้แล้ว กุ๊บไลข่านก็เกิดอยากปกครองจีนด้วยตนเองขึ้นมา จึงตั้งราชวงศ์หยวน และสถาปนาตัวเองนั้นเป็นฮ่องเต้ และไม่ใช่แค่จีนเท่านั้น กุ๊บไลข่านยังส่งทัพไปถล่มและยึดเกาหลี อีกทั้งยังเลยไปถึงญี่ปุ่น แต่ก็ไม่สามารถสยบญี่ปุ่นลงได้ เพราะกองทัพมองโกดันโชคร้ายเจอไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ ทำลายกองทัพจนเสียหายหนัก ซึ่งต่อมาคนญี่ปุ่นนั้นเรียกไต้ฝุ่นนี้ว่าคามิกาเซ่ ทำให้กุ๊บไลข่านต้องหยุดแผนในการยึดญี่ปุ่นไว้แค่นั้นก่อน แล้วกางโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือการสยบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กุ๊บไลข่านจึงแผ่อิทธิพลของตัวเองเข้าไปในดินแดนแถบนี้ ทั้งการรบและการทูต ซึ่งในที่สุดด้วยพลานุภาพอำนาจของกุ๊บไลข่านที่เป็นทั้งข่านและฮ่องเต้ ก็ทำให้ดินแดนเหล่านี้ยอมสวามิภักดิ์ อาณาจักรภูกาม อาณาจักรอันนัม อาณาจักรจามปา อาณาจักรสุโขทัย เรียกได้ว่ามองโกในสมัยกุ๊บไลข่านนั้นเป็นช่วงที่รุ่งเรืองและมีดินแดนมากที่สุดเลยล่ะครับ แต่ต่อมาตั้งแต่สมัยของกุ๊บไลข่าน ศูนย์กลางการปกครองของมองโกเริ่มย้ายมาอยู่ที่จีน แทนคาราโคลัม ทำให้จักรวรรดิมองโกที่แท้จริงเริ่มเสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆ เพราะเหมือนข่านจะกลายเป็นฮ่องเต้มากกว่าจะเป็นข่าน แน่นอนว่าเวลาผ่านไปเมื่อจักรวรรดิมองโกเริ่มเสื่อม ดินแดนที่ใหญ่โตมโหฬารก็เริ่มแตกออกเป็นส่วนเล็กส่วนน้อย ไปปกครองตัวเองแทนที่จะอยู่ภายใต้มองโก จนกลายเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มองโกที่ในอดีตเป็นเพียงชนเผ่าเร่ร่อนอ่อนแอทำได้แค่ขี่ม้าเลี้ยงสัตว์ในทุ่งหญ้าเอเชีย จนมีชายคนหนึ่งสร้างมองโก แล้วทำการรวบรวมเผ่าต่างๆให้อยู่ภายใต้มองโก ชายนั้นได้เปลี่ยนชนเผ่าเร่ร่อนให้กลายเป็นประชากรที่มีความศิวิไลซ์ชายคนนั้นได้ขยายอาณาจักรกลายเป็นจักรวรรดิที่สยบดินแดนกว่าครึ่งโลกให้อยู่แทบเท้า จนรุ่นลูกและรุ่นหลานของเขาก็ยิ่งสร้างจักรวรรดิมองโกให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม แล้วพวกเขาได้ถูกจารึกเอาไว้ว่าเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น เป็นกองทัพที่โหดร้ายที่สุดในยุคนั้น หรือเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ทุกคำล้วนสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความรุ่งเรืองของมองโกที่ในยุคสมัยหนึ่งเคยเป็นตัวละครและมหาอำนาจหลักที่ควบคุมโลกเอาไว้ และนี่ก็คือเรื่องราวของมองโก มัจจุราชแห่งทุ่งหญ้าเอเชีย ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ